สวัสดีค่ะ วันนี้ประคอง ชาแนล นะคะ ก็จะพาทุกท่านเนี่ยมาเที่ยวชายหาดค่ะ ที่หาดเจ้าสำราญอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะคะ วันนี้เนื่องจากว่าไม่มีฝนเลย แล้วก็ไม่มีเมฆ ท้องฟ้าแจ่มใสมากค่ะ ทะเลก็สวยงามมากเลยนะคะ วันนี้น้ำทะเลเป็นสีเขียว ใสมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปรับชมนะคะทุกท่าน ตามประคอง ชาแนล มาเลยค่ะ อันนี้สองข้างทางก็จะเป็นแบบขายเสื้อผ้านะคะ หลายเจ้าหลายร้านอยู่เหมือนกัน เอ่อขายอาหารทะเลทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ ของทะเลหมดเลยใช่ไหมคะเนี่ย มีอะไรบ้างเนี่ย ปลาหมึก ปลาหมึกนี่ โอ้ตัวใหญ่นะ
โลละเก้าร้อย
ฮะ เก้าร้อย อันนี้ครึ่งโลเหรอ
ครึ่งโลสี่ร้อย
อ๋อ ครึ่งโล สี่ร้อยห้าสิบนะคะ ใสมากเลย แสดงว่าปลาหมึกเนี่ยใหม่มากเลย ไม่ไม่เก่านะคะ ของที่นี่จะใหม่มากเลยค่ะ นอกจากนั้นก็มีสินค้าเยอะแยะเลยค่ะ มีของขายมากมายนะคะ กุ้ง กุ้งก็จะมีหลายราคานะคะ
อ๋ออันนั้นกุ้งมีเปลือกอ่ะ
กุ้งมีเปลือก
อยากกุ้งแห้งมีเปลือก
กุ้งแห้งมีเปลือกนะคะ แล้วก็อันนี้ปลาอินทรีโหลละ สองร้อยยี่สิบบาทนะคะ ปลาอินทรี แล้วอันนี้จะเป็นของทานเล่นนะคะ ปลาหวาน อันนี้เป็นปลาหวานนะคะ อันนี้บาร์บีคิว รวมรสนะคะ หลายๆแบบ นี่ค่ะ มีสินค้ามากมาย ปลาทูมัน ปลาทูมันนี่ขายยังไงคะ ปลาทูมันขายยังไง
ปลาทูเหรอคะ
ค่ะ ปลาทู
ทูสามแพ็คร้อย
สามแพ็คร้อยแค่นั้นนะคะ ถ้าใครมาเที่ยวหาดเจ้านะคะ ก็มาซื้อได้ค่ะ ร้านอยู่ตรงทางเข้าพอดีเลยค่ะ สินค้ามีมากมายเลยค่ะ แล้วก็มีหมึกนะคะ หมึกเต่าทอง หมึกอบแห้ง เยอะแยะเลยค่ะ เนี่ยของน่าซื้อมากเลย
มีทาโร่กรอบหมึกกรอบ
ทาโร่กรอบ หมึกกรอบ อันนี้ อันนี้เขาเรียกยังไงนะคะ ปลาหมึกยังไง
อ๋อเป็นปลาหวาน
อ๋อ ปลาหวาน ตรงนี้เป็นปลาหวานนะคะ
มีปลาหวานมีงาไม่มีงา
ปลาหวานมีทั้งมีงาและไม่มีงา ถ้ามีงาแพ็คละ
ร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบ
ลดแล้วเหลือร้อยห้าสิบ
อ้าว มีงากับไม่มีงามาราคาเดียวกันเลยอะ
มันมันมีปลาทูกับปลาสกุลค่ะ
อ๋อ ถ้าถ้าอย่างนี้เขาเรียกปลาอะไรคะ
อันนี้เป็นปลาทูหวาน
ปลาทูหวาน อันนี้ปลา
ปลาสีกุลหวาน
ปลาสีกุลหวาน อ๋อ เข้าใจละ อันนี้ปลาหมึก ปลาหมึกแห้งนะคะ ปลาหมึกอบแห้งก็ไม่แพง อันนี้ครึ่งถุงละเนาะไม่ใช่ถุง
ละขีดหนึ่งร้อยห้าสิบ
ไม่ ขีดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
แพงฝาโลละพันสี่
แต่นี้น่าทานมากเลยค่ะปลาหมึกอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ นี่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 ไหมคะ
อ๋อหมึกสามรสจ้ะ
หมึกสามรสนี่น่าทานมากเลยค่ะถุงละร้อยยี่สิบอันนี้ถุงใหญ่ก็จะสองร้อยแปดสิบอุ้ยน่าทานมากเลยค่ะนี่นี่นี่จะจะพาท่านผู้ชมมารับชมนะคะถ้าใครที่เดินทางมาเที่ยวหาดเจ้าสำราญนะคะแวะซื้อได้เลยค่ะของฝากของฝากนะคะนี่ของฝากเป็นของทะเลแห้งๆอะนะคะซื้อได้เลยขอบคุณมากมาค่ะแม่ค้า
จ้า
เดี๋ยวไปถ่ายทะเลก่อนตรงนี้ก็สวยมากนะคะตามประคอง ชาแนล มาเลยค่ะพามาชมทะเลนะคะทะเลหาดเจ้าเอาวันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะเหมือนกันนะที่หาดเจ้าสำราญเนี่ยถ้าใครจะลงเล่นน้ำนะคะก็ต้องเอาบัตรประชาชนเนี่ยไปแลกจุดยืมเสื้อนะคะมีจุดบริการให้ยืมเสื้อค่ะเสื้อชูชีพนะคะโดยเทศบาลตำบลหาดเจ้าอ่ะการยืมเสื้อนี่ทำยังไงบ้างคะ
บัตรหนึ่งใบครับ
บัตรหนึ่งใบก็คือบัตรประชาชนหนึ่งใบแล้วก็เสื้อก็แล้วแต่ขนาดบัตรหนึ่งใบได้ห้าตัวเลยเหรอบัตรหนึ่งใบได้ห้าตัวนะคะที่นี่ของเรามีบริการให้ยืมเสื้อชูชีพนะคะการฮะฟรีไม่เสียเงินนะคะเพื่อป้องกันการ
จมน้
เพื่อป้องกันการจมน้ำนะคะตรงนี้เป็นจุดบริการค่ะของเทศบาลใช่ไหมคะของเทศบาลตำบลหาดเจ้าสำราญนะคะบ้านพี่อยู่นี่ข้างหลังตรงนี้ถ่าย YouTube หน่อยช่องประคอง ชาแนล ค่ะเอาขั้นตอนการยืมเสื้อนะคะเสื้อชูชีพก็มีใช้บัตรประชาชนหรือใบขับขี่เสื้อต่อเสื้อชูชีพห้าตัวแล้วก็ตรวจสอบจำนวนเสื้อชูชีพว่าครบตามจำนวนที่แจ้งไว้หรือไม่ล้างทำความสะอาดเสื้อชูชีพด้วยน้ำทะเลหรือน้ำจืดก่อนนำส่งคืนทุกครั้งคืนเสื้อชูชีพให้ครบตามจำนวนที่ยืมไปหากเกิดการสูญหายหรือคืนไม่ครบตามจำนวนที่ยืมท่านจะต้องรับผิดชอบสูญหายต้องจ่ายเงินตัวละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะถ้าทำเสื้อชูชีพสูญหายนะคะขอบคุณมากค่ะไปถ่ายทะเลก่อนวันนี้ทะเลสวยเนาะ
อันนี้เขาลาก
วันนี้เขาได้เคยค่ะพี่
อ๋อเหรอลากเคยเหรอ
เคยที่ว่าทำกะปิอะพี่
อ้าวเหรอ
อันเนี้ยถ้าเขาขึ้นมานะคะ เอาไปทอดมัน เจียวน้ำตาลก็ได้
อะไรค่ะอ่ะ อ่าวันนี้ขายอะไรมั่งคะแม่คะ
หมึกเสียบไม้
หมึกเสียบไม้ขายไม้ละเท่าไหร่เนี่ย
ไม้ละห้าบาท
เอาให้เห็นหน้าเลยดิ ไม้ละห้าบาทนะคะ ปลาหมึกแห้งอุ้ยน่าทานมากเลยค่ะ เนี่ยถ้าใครมาเที่ยวที่หาดเจ้าสำราญนะคะก็ซื้อได้เลยหมึกแห้งน่าทานมากเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้มีการลากเคยนะคะเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมค่ะ ตามประคอง ชาแนล มาเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดถ่ายรูปนะคะ หาดเจ้าสำราญ ตรงนี้สวยงามมากเลยค่ะนะคะ ทะเลวันนี้ ไม่มีคลื่นแรงนะคะคลื่นไม่แรง เงียบสงบแล้วก็น้ำใสแจ๋วเลยค่ะใสมาก ถ้ามาดูเขาลากเคยกันค่ะ มาชมการลากเคยนะคะ ได้เยอะไหมคะ ไม่ได้แล้วทำไมอ่ะ ได้น้อยเดียว วันนี้กำลังลากเคยกันนะคะเนี่ย ถ้าใครมาเที่ยวที่หาดเจ้าสำราญนะคะ ตอนนี้ที่พักก็เยอะค่ะทั้งโรงแรมแล้วก็รีสอร์ทนะคะ มีที่พักเยอะแยะเลยค่ะ จะมีทั้งที่ติดทะเลติดชายหาด นะคะหรือไม่ติดก็มีทั้งนั้นเลยค่ะมีให้บริการทั้งนั้นเลย ส่วนบนนี้ก็จะเป็น ขายของนะคะ ใครอยากทานอะไรก็ซื้อได้ ลมเย็นเชียวค่ะ มานั่งชมทะเล ลมเย็นมากเลย ท่านใดที่ต้องการจะพักผ่อนนะคะไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหนที่ไม่ไกลจากกรุงเทพนัก ก็เดินทางมาได้เลยค่ะที่ หาดเจ้าสำราญอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ห่างจากตัวเมืองเพชรบุรีก็ประมาณ สิบเจ็ดกิโลค่ะ ไม่ไกลนะคะมาได้เลยค่ะ ทะเลสวยมาก ช่วงนี้ทะเลสวยจริงๆ เดี๋ยวถ่ายความสวยงามให้ท่านได้รับชม ก็มีนักท่องเที่ยวมานั่ง เอ่อที่นี่จะไม่มี จะไม่มีเตียงผ้าใบนะคะ จะแบบธรรมชาติเลยอ่ะ ก็นั่งใต้ต้นสน ก็จะมีเสื่อ ถ้าใครไม่ได้นำเสื่อมาก็ใช้บริการเสื่อได้ นะคะ ก็มีคนให้บริการเสื่ออยู่ สงบมากเลยค่ะ ทะเลวันนี้ไม่คลื่นไม่แรงนะคะคลื่นไม่แรง การลากเคยนี่ก็จะลากตามชายหาดไปเรื่อยๆค่ะ เคยนี่ก็คือเอามาทำกะปินะคะ เอาเคยมาทำกะปิ เนี่ยลากไปเรื่อยๆจนสุดลูกหูลูกตาทางโน้นค่ะ ตรงนี้จะมีต้นสนค่ะ ต้นสนก็จะนั่งพักผ่อนหรือจะนอนเล่นก็แล้วแต่สะดวกแต่ละท่านนะคะ ทะเลก็จะเย็นเย็นมากเลย สวยงามค่ะ มีทั้งร้านอาหารแล้วก็ร้านเล็กๆนะคะ ที่อยู่ติดชายหาด อ่าแม่ค้าขายปลาแห้งเลยเหรอโอ้ปลาแห้ง
ไม่นอนเลยที่ยืน
พอดีถ่าย YouTube ค่ะ ขออนุญาตถ่ายนะ มีปลาอะไรบ้างคะ
ปลาตัวปลาทูปลากระบอก
ปลาจวด ปลาทู ปลากระบอก น่าทานมากค่ะ ปลากระบอกขายยังไง ไอ้ปลาจวดอะ
ปลาตัวเอาร้อยยี่สิบค่ะ
โลละร้อยยี่สิบ ปลาทูล่ะ
จำเป็นเนี่ยรู้เยอะมากอร่อยจริง
ปลาทูขายไงคะ
เท่ากันแต่ราคาเดียวกัน
เท่ากันนะคะ พอดีประคอง ชาแนล ก็พาท่านทุกท่านเนี่ยมารับชมนะชายหาดทะเลหาดเจ้าสำราญ เอ่อ แค่นี้ก่อนนะคะ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วโอกาสหน้าก็คงจะได้พาท่านผู้ชมเนี่ยมาเที่ยวหาดเจ้าสำราญกันอีกนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ